สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่า เป็นแนวทางของแอดเทพเนาะจ้ะงวดที่แล้วแอดเทพเราให้เข้า03ได้พี่น้อง เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นบอกว่า902 927สองตัวบนล่างเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้อง02ก็27เท่านั้นว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางของแอดเทพลงมือนี้ค่ะพี่น้องคะลงวันที่ 18/5/66 จากแนวทางของแอดเทพเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตะหวังว่าซั่น สองตัวล่างตะหวังงวดที่แล้วตะหวังให้เข่าเก่าเก่าเนาะพี่น้องเฮามาตามต่อจ้างวดนี้ตะหวังบอกว่า15457505 194979และ09พี่น้องจ้ามักตัวใดจวดจัดจากแนวทางตะหวังว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเฝ้าไปเชื่อเด้อค่ะแนวทางของหนูน้ำสมัยยังบ่แม่นเนาะจ้ะยายไผเบิ่งคักๆแล้วเบิ่งเทียบใส่กันแล้วบ่แม่นเนาะจ้ะที่ปล่อยออกมาน่าจะยังบ่แม่นของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ10ล่างหนูน้ำที่ว่า ยายไผสีเห็นออกมาหลายค่ะพี่น้องค่ะยังบ่ใช่เนาะค่ะพี่น้องน้องบ่ใช่เนาะค่ะเนาะใจเย็นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางคนเมืองศรีวสันพี่น้องมาเบิ่งค่ะ3ตัวอยู่ที่908 306 192 039 179 172 2ตัวได้อยู่ที่72 79และ92เท่านั้นเนาะค่ะ คนเมืองศรีเนาะค่ะ ใจเย็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใจเย็นเด้อจ้ะกับแนวทางหนูน้ำสมัยยังบ่ใช่เนาะจ้ะเพราะว่ายายไผเอามาเทียบใส่กันแล้วบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้903เนาะจ้ะ ไม่ใช่569เนาะไม่ใช่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดนำพูเนาะค่ะเนาะแอดนำพูเราให้มาพี่น้องจ้า เราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะแอดนำพูให้มาเนาะจ้ะ 902 092ว่าซั่นพี่น้อง เท่านี้แหละค่ะพี่น้อง เน้นๆก็คือ 902 และ 092 เท่านั้น จากแนวทางแอดนำพุเนาะค่ะ 2 ตัวอยู่ที่ 02 และ 92 เหมือนเมื่อกี้ผ่านไป 02 ของแอดเทปเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจ่าทำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยว่าซั่นงวดที่แล้วให้95 96มาเก้าก็จริงแต่ว่าเพิ่นออกเก้าเก้าพุ่นเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า 02 03 รูด0เนาะจ้ะ802 803 902 และ 903 พี่น้องสังเกต 902บ่พี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ 2ตัวบนของ kE หลุดทั้ง2ตัวและ3ตัวเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะมี 06 07 08 09 16 17 18 19 26 27 28 29 36 37 38 และ 39เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของ2ตัวบนชุดเต็มแนวทางของ SKE เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบ4ตัวมาตัวงวดที่แล้วเข่า3เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2570งวดที่8เข่า ต่อเนื่องงวดที่8เนาะจ้ะจากแนวทางอาจารย์คมเนาะค่ะเด่นบนล่างอาจารย์คมเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของนิติเนาะจ้ะเพิ่นเอามาจับมัดโฮมกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งค่ะว่าแอดนิติแล้วจับมัดนิติผสมเนาะค่ะ14 13 14 16 17 19 73 74 76 77 79 93 94 96 97และ99เนาะเจีย อันนี้เป็นแนวทางของแอดนิติเนาะจ้ะถืองวดได้พี่น้อง1/6/66เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลข แม่ FC ทางเหนือกะขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่ยายไปซีได้เอา มอบข้อมูลแนวทางให้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมงวดที่แล้วเด่นบนล่าง0และ3เนาะจ้ะ เพิ่นเข้า03เนาะพี่น้องบนล่างงวดนี้เด่นบนล่าง0กับ3กับ7เนาะจ้ะ35 39 75 79และ39ยายไปสีได้ไปเบิ่งย้อนหลังเขาเจ้ามาเนาะจ้ะ เลขที่ไปออกสารคามเนาะพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่เลข999 79นะพี่น้อง97นะพี่น้อง ที่มีแต่เลขเก้าแล้วก็มามีเลข7อยู่สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ997นะเนาะจ้ะเนาะ เลขที่ไปออกอยู่สารคามตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางรัฐบาลลุงนินเนาะจ้ะมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วมา0เนาะจ้ะงวดนี้ลุงนินให้วิ่งตัวเดียวอยู่ที่1เนาะค่ะ อยู่ที่1เนาะจ้ะพี่น้อง1เด่น1ตัวเดียวแนวทางของลุงนินเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดใหญ่ล่างวสันพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลย เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นอยู่ที่51 61 71 81 15 16 17และ18แอดบุลินเนาะจ้ะพี่น้องถามหาลายเนาะจ้ะอันนี้แนวทางล่างผู้ใดอยากได้ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะเบิ้งชุดบนแล้วมาเบิ้งชุดล่างค่ะเด่นอยู่ที่901เนาะจ้ะจับคู่19 10 20 29 91 01 2 02และ21พี่น้อง สังเกต902บ่พี่น้องค่ะ3ตัวเพิ่นยังมี902แต้มอยู่ที่2และ3เนาะจ้ะ02พี่น้องแนวทางเทิงพี่น้องค่ะ02มาแรงมากงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ902มาแรงมากเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางดับบนทุกหลักของแอดเจเน็ตเนาะค่ะดับ5เนาะค่ะพี่น้องเนาะดับ5บนทุกหลักเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดเจเน็ตเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่า10หน่วยบนชนจับไม่ชนจับคู่ว่าสั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ชวนเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะแนวทางของแอดเจเน็ตเนาะค่ะบน04 05 06 07 14 15 16 17 24 25 26 27 34 35 36และ37ผู้ใดมักแนวทางของแอดเจเน็ตจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวว่าสันจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาเนาะจ้ะงวดที่แล้ววิ่ง3ตัวเดียวเนาะจ้ะงวดนี้วิ่ง7บนตัวเดียวว่าสัน วิ่ง 100% เลยว่าสันพี่น้องคะ7มาบนแน่นอนว่าสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของแอสบายเนาะจ้ะแอสบายแล้วให้เด่นบนมาอยู่ที่789ก็ชน7เมื่อกี้นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหวยบอกไทยพร้อม ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะ เด่นมาได้ทั้งบนและล่าง1กับ2มาได้ทั้งบนและล่างว่าสั้นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนอาจารย์ยื่นกับเอาอันดับบนดับลักลอยบนอินทรเทวนครเนาะจ้ะ ดับบนของอินทรอยู่ที่4และ2ร้อยบน2 4 5 7 8พี่น้องเหลือ5 7 8เท่านั้นเพราะว่าดับร้อยบนของอินทรเทวนครดับ4และ2 2กับ4ตัดออกไปเหลือ5 7 8เท่านั้นร้อยบนอาจารย์ยื่นเนาะค่ะสำหรับเพิ่นบอกว่าอร่อยบนอาจารย์ยื่นมาให้เลยเหลือ5 7 8เท่านั้นค่ะหลักร้อยบนอาจารย์ยืนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ผ่านสองแควพี่น้องคะ ล่าง 28 24 2 21 และ 25 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 22 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดปายเนาะจ้า แอดปายงวดที่แล้วเน้นล่าง 9 ค่ะ มา 99 เนาะพี่น้อง งวดนี้เน้นล่าง 5 5 อะไรเอ่ย ก็จะเป็น 52 ไหมคะ 2 มาแรงล่างงวดนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนหลวงปู่ชัยว่าซั่น หลวงปู่ชัยบอกว่า 196 เด่นบนหลวงปู่ชัยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนว่าซั่น วิ่งบนของแอดทอนเนาะค่ะเนาะ แอดทอนบอกว่างวดที่แล้ว 9 กับ 0 มา 9 กับ 0 งวดนี้ 1 กับ 0 มาตัวว่าซั่น ส่วนมากเพิ่นจะมาสองตัวแนวทางของแอดทอนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายโดยแนวทางซังคนขี่ตั๋ว มาเบิ่งเพิ่นว่าอีหยังแน่เนาะพี่น้อง ดับ 6 บนล่าง ชุดเดียวเน้นๆ 902 พี่น้อง 902 อีกแล้วเนาะจ้า สองตัวบนล่างเด่น 2 รอง 7 ฟัน 902 และ 907 02 20 70 07 ฟันเน้นๆ บนล่าง สองตัวบนล่างเน้นๆ แนวทางของซังคนขี่ตั๋วค่ะ ฟันบนเน้นๆ ชุดเดียว 902 ค่ะพี่น้อง ยายไพยังบ่ทันได้เบิ่งมาเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นก็เอาลงมา ไล่ลง ไล่ลง ไล่ลงมาเนาะจ้ะ มาเบิ่ง เพิ่งจะรู้ว่างวดนี้ 902 มาแรงมาก สามตัวบนเนาะค่ะพี่น้อง คันมักก็จวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณเมื่อคืนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหน่วยลาวนำนะคะเนาะ ผู้ประสงค์ที่บ่ออกนาม เพิ่นโอนค่ากาแฟ ยายอยากให้ค่ากาแฟ ขอเลขบัญชีแหน่ว่าซั่น ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไป สาธุ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า